พูดถึงเรื่องความเชื่อความศรัทธาและตำนานขุนช้างนี่ได้ยินกันมาเนิ่นนานนะคะ ที่สุพรรณก็มีรูปหล่อขุนช้างค่ะ เหล่าศิลปินตลกนี่ถ้าเห็นก็ต้องร้องอ๋อกันเลยทีเดียวนะคะ ก็มีความเชื่อเรื่องนี้เหมือนกัน ไปบนอะไรไว้คุณพี่คะถูกเหรอคะก็มาแก้บนนะโอ้เถิดเทิงรื่นเริงกันใหญ่เชียวไปดูสิจ๊ะ ที่สุพรรณบุรีที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือศาลพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเมืองสุพรรณสวนกล้วยสุพรรณหลังวัดป่าเลไลวรวิหารค่ะ อาจารย์ขุมทรัพย์เหวขุนทศประธานมูลนิธิฤาษีพระมุนีพร้อมคณะศิลปินตลกนี่คุณหน้าคุณตานะคะ เดี๋ยวได้เห็นกันนะ ก็จะมีเนี่ยพี่หยองลูกเยนะคะ คุณถั่วแระเชิญยิ้ม คุณเชษเชิญยิ้ม มาแก้บนค่ะ ปิดทองคำเปลวทั้งองค์พ่อขุนช้างตามที่เคยอธิษฐานเอาไว้ ก็ไปขอพรว่าขอให้ยาสีฟันขายดิบขายดีอุ้ยนี่ฟันข่าวกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะคะ พอสมดังหวังทุกประการแล้วก็มาแก้บนตามความเชื่อก็เป็นอย่างที่ภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ แต่พอแก้บนเสร็จเรียบร้อยแล้วสุดท้ายก็ต้องมีการขอโชคขอลาภกันสักหน่อยนะคะ จุดประทัด แล้วปลายประทัดเนี่ยเขาก็จะมีเลขอ่านะคะ คนก็ส่องเลขกันไปว่าปลายประทัดเนี่ยจะมีเลขอะไรกันให้เห็นบ้างนะคะอ่านอกจากนี้ก็มีขันน้ำมนต์นะที่ไว้ส่องส่องกันเหมือนกัน มีตะกรุดลอยเป็นตัวเลขนะคะ ให้ ดูตามความเชื่อความศรัทธาโอ้ทุกผู้ชมเป็นไงคะ วันนี้นี่หลากหลายตัวเลขไปหมดเลยนะคะ เน้นย้ำว่าให้ดูพอเป็นสีสันคุณผู้ชมอืม เป็นไงบ้างคะ โอ้ ทีมงานเอาใจเก่งนะคะ ดิฉันก็มองไม่ออกเหมือนกัน มองไม่ออกเหมือนกันว่าขันน้ำมนต์เป็นเลขอะไรเป็นตะกรุดนะคะอ้าวคุณผู้ชมวันนี้รวบรวมมาฝากกันนะคะคำเตือนค่ะ การลงทุนในลอตเตอรี่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรใช้สติเล่นพอเป็นสีสันนะคะ แล้วก็ทำมาหากินดำรงชีวิตกันต่อไปเด้อ
อืมผู้